เหมือนเดิมนะตั้งคำถามถามเหมือนเดิมถามสามข้อ
สวัสดีเพื่อนเพื่อน6/5และคุณครูผู้สอนค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องพฤติกรรมสัตว์ค่ะ พฤติกรรมสัตว์เป็นการกระทำหรือการตอบโต้ของสัตว์ต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในสิ่งแวดล้อม พฤติกรรมสัตว์ทุกอย่างถูกกำหนดโดยพันธุกรรมเป็นพื้นฐาน แต่จะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ดีขึ้น ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งเป็นการศึกษาพฤติกรรมภายใต้สภาพแวดล้อมธรรมชาติ และพิจารณาพฤติกรรมสัตว์ว่าเป็นผลมาจากกระบวนการคัดเลือกทางธรรมชาติ ที่นำไปสู่การปรับตัว พฤติกรรมสัตว์ที่เป็นมาแต่กำเนิด เป็นพฤติกรรมที่มีแบบแผนเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน และมีลักษณะเฉพาะตัวในการตอบสนองกับพฤติกรรมการเรียนรู้ Learning Behavior ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สัตว์จะต้องอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาของสัตว์ในการแสดงออกพฤติกรรมนั้นๆ อย่างไรก็ตามปัจจุบันการจัดจำแนกประเภทพฤติกรรมตามเกณฑ์ไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป เพราะว่ามีขอบเขตของแต่ละประเภทของพฤติกรรมนั้นไม่สามารถระบุได้ชัดเจน ปัจจุบันจึงมีนักพฤติกรรมวิทยาเชื่อว่า พฤติกรรมทุกอย่างที่สัตว์แสดงออกมานั้นถูกควบคุมด้วยพันธุกรรมทั้งหมดทั้งนี้ เพราะการที่สัตว์สามารถเรียนรู้ได้นั้นเกิดขึ้นเพราะสัตว์แต่ละชนิดมีสามารถในการเรียนรู้ที่ถูกควบคุมโดยพันธุกรรม เพียงแต่เมื่อสัตว์เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์พฤติกรรมบางอย่างจึงอาจถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม พฤติกรรมสัตว์สรุปได้ว่าเป็นผลมาจากกระบวนการคัดเลือกทางธรรมชาติที่นำไปสู่การปรับตัว ในสมัยก่อนแนวทางการศึกษาพฤติกรรมสามารถแบ่งได้สองแนวทางคือการศึกษาพฤติกรรมโดยวิธีการทางสรีรวิทยา เน้นไปที่กลไกการแสดงออกของพฤติกรรมที่ถูกควบคุมด้วยระบบประสาทและต่อมไร้ท่อ กับการศึกษาพฤติกรรมโดยวิธีทางจิตวิทยา ซึ่งเป็นการศึกษาถึงผลของปัจจัยต่างๆที่มีต่อการพัฒนาและการแสดงออกของพฤติกรรม 1. พฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิด ถูกควบคุมโดยพฤติกรรมพันธุกรรมเป็นหลัก มีรูปแบบการตอบสนองที่ชัดเจน เช่น พฤติกรรมที่เรียกว่า Fixed Action Pattern หรือ FAP ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีรูปแบบของการแสดงออกของพฤติกรรมเหมือนกันทั้งหมด โดยมีสิ่งมีชีวิตเป็นชนิดเดียวกันจะแสดงรูปแบบของพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาได้เหมือนกัน เมื่อสัตว์แสดงพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วจะต้องแสดงต่อไปจนจบ เช่น ลูกนกนางนวลจะสามารถกระตุ้นให้แม่มีการขย้อนอาหารออกมา เมื่อป้อนลูกนกได้
อะไรขั้นห้าขั้นตอนอะไรสักอย่าง
การตอบสนองของร่างกายแบบรีเฟล็กซ์ ซึ่งเป็นการตอบสนองของระบบประสาทที่รวดเร็วทันที เช่น การกระตุกขาเมื่อถูกเคาะที่บริเวณเข่า ชักมือหนีวัตถุที่ร้อนจัด เนื่องจากพฤติกรรมรีเฟล็กซ์วงจรหนึ่งส่งผลต่อวงจรรีเฟล็กซ์อีกวง ส่งผลต่อไปเรื่อยๆ จะเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่ารีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง เช่น การดูดนมของทารกที่เริ่มตั้งแต่การกระตุ้นจากสิ่งเร้าฉันคือความหิว เมื่อปากได้สัมผัสกับหัวนมจะเป็นการกระตุ้นเพื่อให้กลืน เป็นพฤติกรรมรีเฟล็กซ์ เมื่อเด็กยังไม่อิ่มก็จะกระตุ้นให้ดูดนมต่อไป เด็กจึงแสดงพฤติกรรมการดูดนมต่อไปเรื่อยๆ จนอิ่มจึงจะหยุดการแสดงพฤติกรรมนี้
พฤติกรรมการเรียนรู้ พฤติกรรมการเรียนรู้เป็นพฤติกรรมที่ซับซ้อนกว่าพฤติกรรมโดยกำเนิด มีพื้นฐานจากพันธุกรรมและพัฒนาได้จากประสบการณ์หรือสิ่งแวดล้อม เช่น นกกระจอกจะร้องเพลงเฉพาะชนิดได้ก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงร้องของพวกเดียวกันตอนเด็ก แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้มีบทบาทในการแสดงพฤติกรรมอย่างสมบูรณ์ การร้องเพลงของนกมีพื้นฐานจากพันธุกรรม แต่ต้องอาศัยการเรียนรู้จากเสียงร้องของนกทุกชนิด เพื่อแสดงพฤติกรรมได้สมบูรณ์ ขณะที่บางพฤติกรรม เช่น การบินของนกเกิดจากการเจริญวัยไม่ใช่การเรียนรู้ พฤติกรรมความเคยชินเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่สัตว์ลดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่เป็นอันตรายหรือไม่ก่อให้เกิดผลใดๆ แม้จะยังได้รับการสิ่งเร้านั้นอยู่ เป็นการช่วยประหยัดพลังงาน เช่น สุนัขจะหยุดเห่าเมื่อได้ยินเสียงเครื่องบินบ่อยๆ หรือสัตว์ในสวนสัตว์ไม่สนใจเสียงรถยนต์ที่ผ่านเข้ามา
การฝังใจ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาเฉพาะที่เรียกว่าช่วงเวลาวิกฤต ตัวอย่างเช่น ลูกห่านแรกเกิด พบว่าช่วงเวลาวิกฤตที่จะทำให้ลูกห่านเกิดการฝังใจจะเกิดขึ้นในช่วงภายใน 36 ชั่วโมงหลัง ฟักออกจากไข่โดยลูกห่านจะเดินตามโฟเลน เนื่องจากโฟเลนเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ที่ลูกห่านเห็นในช่วงเวลาวิกฤตและเกิดการฝังใจว่าเป็นแม่ของตน พฤติกรรมการมีเงื่อนไข พฤติกรรมที่มีการเชื่อมโยงระหว่างพฤติกรรมกับสิ่งเร้า ตัวอย่างของพฤติกรรมการมีเงื่อนไข เช่น การทดลองที่มีการสั่นกระดิ่งทุกครั้งที่มีการให้อาหารสุนัข ทำให้สุนัขมีการหลั่งน้ำลายออกมาได้ เมื่อทำการทดลองซ้ำเป็นเวลานาน พบว่าต่อมาเพียงแค่สั่นกระดิ่งสุนัขก็จะมี หลั่งน้ำลายออกมา ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอาหาร จากการทดลองนี้พบว่าการสั่นกระดิ่งจัดเป็นสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไข หรือสิ่งเร้าที่ไม่แท้จริง ขณะที่อาหารจัดเป็นสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไข พฤติกรรมการลองผิดลองถูก บางครั้งสัตว์อาจจะแสดงพฤติกรรมที่มีการลองผิดลองถูก เป็นพฤติกรรมที่สัตว์ต้องลองด้วยตัวเองแล้วจำเอาไว้เป็นบทเรียน หากพฤติกรรมใดทำแล้วดีต่อใจก็จะทำอีก แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกผิดก็จะไม่ทำอีกต่อไป
การสื่อสารในสัตว์หรือ Animal Communication การสื่อสารในสัตว์ซึ่งอาจจะเกิดโดยอาศัยและการสื่อสาร ของสัตว์นะครับก็จะมี 5 ประเภทด้วยกัน 1. การสื่อสารด้วยสารเคมี 2. การสื่อสารด้วยท่าทาง 3. การสื่อสารด้วยเสียง 4. การสื่อสารด้วยการสัมผัส ซึ่งการสื่อสารแต่ละแบบจะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป การสื่อสารด้วยสารเคมีของสัตว์จะอาศัยสารเคมีที่สำคัญกลุ่มหนึ่งคือฟีโรโมน ซึ่งเป็นสารเคมีที่หลั่งออกมาจากสัตว์ตัวหนึ่ง และส่งผลต่อสัตว์ตัวอื่นๆที่จะอยู่ในชีวิตเดียวกัน โดยฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่มีความหลากหลายสูงทั้งในแง่ของโครงสร้างและคุณสมบัติทางเคมี แต่ลักษณะเด่นที่ฟีโรโมนมีร่วมกันคือระเหยง่ายและสามารถแพร่กระจายได้
การสื่อสารในสัตว์ในการสื่อสารในสัตว์ โดยความสามารถในการระเหยและการแพร่พันธุ์กระจายของฟีโรโมนนี้ อาจจะมากน้อยแตกต่างกันขึ้นกับวัตถุประสงค์ ที่สัตว์เลือกใช้ เช่น ถ้าสัตว์ ฟีโรโมน ใน ถ้าสัตว์ในการ ฟีโรโมนในการเป็นสัญญาณเตือนภัย ฟีโรโมนที่ใช้จะมีลักษณะระเหยและแพร่กระจายได้มาก แต่สลายตัวรวดเร็ว ขณะที่สัตว์ใช้ฟีโรโมนในการระบุอาณาเขต จะมีความสามารถในการระเหยและ การแพร่กระจายต่ำ เช่น ในผีเสื้อกลางคืนจะมีความสามารถในการระเหยและการแพร่กระจายในระดับปานกลาง ระหว่างฟีโรโมนที่เป็นสัญญาณเตือนภัยและฟีโรโมนที่ใช้ในการระบุอาณาเขต การสื่อสารด้วยท่าทาง เป็นการ สื่อสารที่มีประสิทธิภาพในแง่ของการที่สัตว์สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในระยะทางระดับหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในเวลานั้น และความสามารถในการมองเห็นของผู้รับสัญญาณ การสื่อสารด้วยท่ายังสามารถแสดงรายละเอียด ของการสื่อสารและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือการแสดงออกของท่าทางหรือภาพทำให้ผู้ล่าสามารถมองเห็นได้ นอกจากนี้การสื่อสารด้วยท่าทางอาจไม่มีประสิทธิภาพเมื่ออยู่ในช่วงกลางคืน การสื่อส สาร
ขาปิด
ด้วยการสัมผัส
แล้วสวยเลย
เป็นการสื่อสารที่สัตว์
การสื่อสารด้วยเสียงเป็นการสื่อสารของสัตว์ที่ไม่สามารถแสดงรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเท่ากับการสื่อสารด้วยท่าทาง แต่เป็นการสื่อสารด้วยเสียงมีข้อดีเหนือจากการสื่อสารด้วยท่าทางในเรื่องของ ที่สัตว์ส่งเสียงไปในระยะไกลโดยเฉพาะในน้ำ การส่งเสียงด้วยเสียงยังสามารถเกิดได้ในช่วงกลางวันและกลางคืน รวมไปถึงการที่ผู้รับสัญญาณสามารถรับรู้จากการสื่อสารได้โดยไม่ต้องหันไปมองการสื่อสารด้วยเสียง และ มีการเลือกใช้ เสียงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมตัวอย่างอยู่ในป่าทึบการสื่อสารด้วยเสียงและทำนองเดียวและมีความถี่ ขนาดเมืองที่อาศัย
คืออันนี้ไม่ใช่
โลกการสื่อสารด้วยเสียงจะอาศัยด้วยความถี่สูงและมีความซับซ้อนมากกว่าเนื่องจากมีเป้าหมายในการใช้เสียงอาจทำให้สัตว์ส่งเสียงที่แตกต่างกันได้
การสื่อสารด้วยการสัมผัส เป็นการสื่อสารที่สัตว์เป็นผู้รับสัญญาณจะต้องสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ โดยพบว่าผึ้งมีความสามารถในการระบุ ตำแหน่งของแหล่งอาหาร
วงเล็บให้น้องตอบ
ได้อย่างแม่นยำตั้งแต่แหล่งอาหารที่อยู่ใกล้กับรังจนถึงแหล่งอาหารที่อยู่ใกล้ ไกลถ้า แหล่งอาหารของผึ้งอยู่ใกล้พบว่า
อยากเล่น
ผึ้งที่กลับเข้ามาในรังจะแสดงพฤติกรรมการเต้นแบบวงกลมแต่ถ้าอาหารอยู่ไกลผึ้งจะแสดงพฤติกรรมแบบ
เป็น
พฤติกรรมเต้นแบบส่ายที่มีลักษณะคล้ายกับตัวเลขแปดโดยทิศทางของการส่ายจะสัมพันธ์กับตำแหน่งของแหล่งอาหารด้วย
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการถามตอบกับกลุ่มค่ะ คำถามที่หนึ่งพฤติกรรมสัตว์มีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง
ยังไม่ได้เอากระดาษเลย
ไปแม่ส่งถามตอบว่าได้คะแนนนะ
เราไปมาค่ะขอกระดาษก่อน ค่าก่อนนะแป๊บนึง
เปิดด้วย
แป๊บนึงเราเพื่อน พร้อมยัง
ตอบไหม
พร้อมยัง
เอาใจเย็น
โมฉีก
เย็นก่อน
โอเค
เย็นก่อน ผู้ใดมันโอเคเลย ลุงทิพย์ ลุงทิพย์
อย่าว่าเพื่อนเรานะ
ทำได้ยัง นี่
พร้อมยัง
จะครึ่งชั่วโมงได้ปะ
โอ้
เอาเลย
เหลือ 40 นาที
ข้อหนึ่งพฤติกรรมสัตว์มีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง ข้อสองการตอบสนองแบบรีเฟล็กซ์คืออะไร การตอบสนองแบบรีเฟล็กซ์คืออะไร
เขียนไงวะ
รอเรือสระอี แล้วก็อะไรต่อไม่รู้ แล้วหลีเขียนเป็นอันเดียว
กูก็รู้อยู่ว่าลีนะ
เอาเชอรี่ไปพูดงี้วะ ไปอีก นี่แหละ
ต่อไป อุ้ยเขียนถูกเขียนถูกอยู่
เอาก็เขียนถูกนี่
ไม่ถูก
ข้อสามข้อสุดท้ายการสื่อสารในสัตว์มีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง
นั่น
ข้อหนึ่ง พฤติกรรมสัตว์มีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง
ทำไมต้องอะไรบ้าง
ข้อสามเอาจะทวนใหม่หมดเนาะ ข้อสามการสื่อสารในสัตว์มีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง
โอ้ยยู ไปเลยเนาะ
อ๋อ หน้ากู
เอาก็เป็นของเพื่อนนะ
ไม่ตอบ